กูแทบใจหายใจคว่ำกูแทบใจหายใจคว่ำกูตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้แถมท่าวิ่งนี่ใช่เลยอ่ะ โอ้โห มีท่าเหยียบด้วย มีท่าจับด้วย แล้วก็มีท่าต่อยด้วย โอ้โห แบบนี้ ชัดเจนครับผม ไททัน ฮ่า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 เฮ้ฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าโอ้โห เพราะว่าคุณเพิ่มไซส์ได้ไม่จำกัดอะเก้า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 อ่ะ สี่สิบห้า ว้าว ว้าวว้าว เกิดเป็นไททันหกสิบเมตร กูเกิดเป็นไททันมันหือมา โหยิ่งกว่ามันหือมาอีกมั้งเนี่ยอือ เออ อือ อือ yes <laughs> แถมถ้าเกิดผม มีไซส์เป็น สิบเหมือนเดิมเหอะ โอ้ โห ตัวโคตรใหญ่เลย โห คำรามได้ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้เซิร์ฟส่วนตัวนะผม เซิร์ฟส่วนตัว เซิร์ฟ วี ไอ พี ครับผม คุณสามารถสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ได้ฟรีนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดคุณซื้อปุ๊บ คุณจะกลายเป็นแบบนี้ <laughs> คุณจะตัวใหญ่มากแล้วถ้าเกิดคุณเพิ่มไซส์เป็น สี่สิบห้า เมื่อไหร่ มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดในโลก ปูม เฮ้นั่นเฮ้ โอ้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไททันกรอกกินไททันมหึมาเข้าไปครับผม ผมสงสัยถ้าเกิดผมตบ มันจะเป็นยังไง แต่มันก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมป่าวะ น่าจะเอาไว้ตบไททันกันเองนะผม ไอการต่อยเนี่ย มันน่าจะเอาไว้ตีไททันกันเอง โห ยัง อืม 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 เดินต้วมเตี้ยมเหลือเกิน พอมาเป็นร่างมนุษย์ปุ๊บ มันต้วมเตี้ยมมากอะ ต้วมเตี้ยมสัสๆ แล้วถ้าเกิดผมขยายร่างในนี้ล่ะ อืม น่าสนใจ ปุ๊บ โอ้โห กูนี่ออกมานอกตึกเลยนะเนี่ย ว้าว อืม อืม อืมเหยียบก็ไปในซอยเลย อืม มึงทำท่าทางอยู่ได้ปะ ประหยัดจะซามานิดมันนิดมานิดมานิดนะ เออเอล เอล เอลเอล เอล เอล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  โคตรได้ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าสี่สิบห้ามันแบบสี่สิบห้าเมตรหรือเปล่า แต่ผมจะลองดูนะว่าถ้าเกิดผมสิบห้าเมตรจะเป็นยังไง สิบห้าเมตรนี่กูยังใช่คนอยู่ปะ ไม่ไม่มันไม่ใช่คนตั้งแต่สิบแล้ว <laughs> มันไม่ใช่คนตั้งแต่สิบแล้วแหละผมว่ามันไม่ใช่คนแล้วแค่สิบนะ โอ้โห สิบห้าตัวโคตรใหญ่เลย หืม นี่ใครเก็บกวาดเนี่ย ตัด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 อันนี้น่าจะอัปเดตมาใหม่นะเนี่ย One right right round one the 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 right right round one right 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 round ตูมตา ตา ช้าช้า อูดอีอุดอัดอาเถงแทงวลาวลวิงวิงอูดอีอุดอัดอาเถงเทงวลาวาแบงแบง โอ้โห โห นี่ผมแบบ ผมแบบ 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 <laughs> โคตรน่ากลัว ตืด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 ตอนแรกผมเห็นขนาดเท่าเนี้ย ผมนึกว่ามหึมาแล้วเว้ย แต่มันยังมีมหึมามากกว่านี้อีก ก็คือ โป้ม ยังไง เรียบร้อยครับ โอ้โห กูยังนั่งได้อีกแล้วน่ะ โอ้โห กูยังนั่งได้อีก เอ้ยจะไปนั่งเอ้ยเอ้ยพอแล้ว พอแล้ว พอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยมันยักษ์นะเว้ย ว้าฮ่าฮ่า อ่ะ อ่ะ กูขนาดเท่าเดิมก็ได้ อืม แล้วทำไมกูนั่งอยู่บนเนี้ย เฮ้ย ทำไมกูนั่งอยู่บนเนี้ย ตัวเล็กขนาดนี้มันก็ไม่ควรจะขนาดนั้นปะวะ เออ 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 อืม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  เอเรน นายมาทำอะไรที่นี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงพูม เฮ้ยไทเบอร์พูม ถ้าเกิดผมจับคนมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย อยากรู้จริงๆ ถ้าผมจับคนเนี่ย มันจะเป็นไงวะ อืม น่าสนใจว่ะ น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะลองทำนอกรอบดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ